เข้าที่เข้าทางนะครับคือหมายถึงว่าถ้าตัวผมเองอ่ะ การเป็นฟรีแลนซ์อ่ะมันก็ ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนอะไรจากตอนมีสังกัดเท่าไหร่ก็การทำงานของผมก็เหมือนเดิมแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าช่วงเนี้ย เอ่อหมายถึงว่า คนที่อยู่ในวงทำงานอ่ะเริ่มเริ่มที่จะรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าผมมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วเพราะบางคนก็ยังมีคนเข้ามาถามว่าสรุปเป็นฟรีแลนซ์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คนเริ่มรู้มากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนที่ผม ออกมาเป็นฟรีแลนซ์คนอาจจะยังไม่ได้รู้เยอะครับแต่ช่วงนี้คนก็เริ่มที่จะรู้เยอะมากแล้วก็ มากแล้วก็เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยครับช่วงนี้ครับ
การแวดแวดวงคนทำงานที่แบบเปลี่ยนหน้าไปอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างบอย
ถ้าถ้าถามผมแล้วก็แต่แต่ละที่อะครับเอ่อ ลักษณะของการทำงานก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็แค่ได้มาเจอ เอ่อทีมงานใหม่ๆบ้างแต่ว่าในทีมงานใหม่ๆก็ยังมีคนเดิมๆที่เคยเจออยู่บ้างอะไรเงี้ยถ้าถามผมผมก็แค่เหมือนกับว่าเราได้ย้ายออกไปทำงานในที่ต่างๆที่เราเราเราสังคมใหม่ๆบ้างทีมงานใหม่ๆบ้างแค่นั้นเองแล้วก็แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันต่างไปเลยสำหรับผมก็คือผมได้เจอผมผมได้เลือกบทที่ผมอยากเล่นเองผมได้เลือกบทที่ผมรู้สึกว่ามัน มันท้าทายผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆครับไอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างกัน
ต้องปรับตัวเองเยอะไหม
จริงๆบอยมีแบบ
ต้องปรับตัวเองเยอะไหมในการที่เจอทีมใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้ทำจริงแล้วแทบไม่ต้องปรับอะไรเราก็ยังทำงานของเราเหมือนเดิมในฐานะนักแสดงเราก็รู้ว่าการทำงานไปเจอ ทีมงานเราต้องทำยังไงเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้ผมว่าเหมือนเดิม
อย่างนี้ใน part งานแสดงมันเข้ามาเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะครับความจริงคือคือต้องบอกอย่างนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมหายหน้าไปเลยจากจากเรื่องสุดท้ายอ่ะตอนนี้ปีกว่าแล้วใช่ไหม
ไม่หายเจอตลอด
ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ในโซเชียลนะ
โปรโมทแล้วเก็บเงินนะ
ถ้าในโซเชียลตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมเยอะ ผมก็ขอโทษด้วยแต่ถ้าเกิดว่าตอบท้ายไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซ้ำครับ
เอาเกียรตินะในโซเชียลอ่ะ
ขอเชิญโหลดนะครับ คือในในในเรื่องของซีรีส์หรือละครหรือหนังเนี่ยอาจจะหายไปปีกว่าแล้วเพราะว่ามันเป็นหลายๆอย่างประกอบกันคือไปบวชด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมาเป็นฟรีแลนซ์ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้านับจากตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอาจริงๆก็จะได้เห็นผลงานผมออกมาเรื่อยๆแล้วอย่างเช่นเดี๋ยวปลายเดือนนี้ปลายเดือนตุลาก็จะมีทางถึงเวลาตายใช่ไหมฮะทางช่องวันใช่ไหมครับแล้วก็ ช่วงเนี่ยเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้มีซีรีส์ที่ผมถ่ายไว้แล้วของทาง Netflix เรื่อง Tomorrow and I กับกับอิงค์วรันธร แล้วก็ช่วงปีหน้า ก็คือหนังของ จี ดี เอช ที่เปิดตัวไปแล้วเรื่อง Bad Girl นะครับอันนั้นถ่ายหมดแล้วก็รอฉายนะครับนอกจากสามเรื่องนี้ผมก็มีรับหนังไว้ได้อีกเรื่องนึงรับซีรีส์ไว้อีกเรื่องนึงครับแล้วก็ติดต่อมาอีกสองเรื่องตอนนี้ก็ก็คือ เราก็ก็ก็ดูครับว่าไทม์ไลน์การทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ข้อดีก็คือผมสามารถเลือกได้ที่ผมอยากเล่น
รับงานเยอะขนาดนี้เวลาเวลาไหนที่เรื่องแต่งงาน
คือเรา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 ก็แยกแยกได้ครับผมทำงานไปคิดไปได้ครับคุณหนุ่มครับผม
ไม่ไม่ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยต้องเบรกงานก่อนเพื่อจะต้องจัดการเรื่อง
อ๋อไม่หรอกผมว่าคนทำงานในวงการอ่ะเท่าที่เราเห็นมาอันนี้ถ้าถ้าเขาจะแต่งงานหรือเขาจะทำอะไรอ่ะ ผมว่าเขาทำควบคู่กันไม่ได้มันมีแค่อย่างเดียวที่ควบคู่ไม่ได้คือบวชนี่แหละเพราะว่าต้องโกนผม อ่าแต่ถ้าแต่งงานผม
หรือว่า หรือว่าจะแต่งระหว่างงานทำงานได้
ผมว่าผมว่าไม่ไม่น่ามีปัญหา
เออ
แล้วแล้วที่ที่ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนี่แฟนคุณให้หรือเปล่า
ไม่อันนี้อันนี้แฟนคลับแฟนคลับให้
อ๋อ
หิวมาก อ๋อแสดงว่าแต่งระหว่างทำงานได้
ถ้าถามผมนะผมว่ามันมันมัน manage ได้
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอจะแต่งแล้วต้องเบางานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไปอยู่อย่างมันถ่ายละครไทยอยู่อะไรเงี้ยติดกองละครนั่นโน่นนี่ละครจะมีอีก
ผมว่าไม่น่าไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่าผมส่วนใหญ่เวลารับอะผมก็จะรับทีละเรื่องด้วยครับไม่อยากให้มันแลบกันจะได้ไม่ต้องเจ็ดวันก็ได้แบบมีเวลาทำอย่างอื่นบ้างอีกสามสี่วันต่อวีคอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้บอยบอกว่าคนไม่ค่อยรู้ว่าเราเป็นอิสระแต่การที่เราไม่ออกหน้าจอหน้าจอปกติเนี้ยมันมีผลต่อเราเนี่ย คนอาจจะลืมไหมหรือว่ายังไง
ก็ ก็ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งผลอะไรบ้างแต่ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ว่าจะมีคนถามมาบ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ต้องพูดอย่างนี้ครับความจริงที่ถ่ายที่จะออนเนี่ยที่อย่าง Netflix กับภาพยนตร์ผมถ่ายไปปีกว่าแล้วความจริงระหว่างนี้ก็ถ่ายมาแหละแต่ว่าแค่ตามกำหนดการเขายังไม่ออนแค่นั้นเอง ครับแต่
แสดงว่าสิ้นปีนี้กับครึ่งปีหน้าจะเห็นหน้าบอยกัน
ก็เยอะเลยอ่ะอย่างเช่นเอาง่ายๆภายในปีนี้อีกสามเดือนที่เหลือเนี่ยก็ได้เห็นขาหมูเวลาตายกับเอ่อ
วัน
Tomorrow and I ทาง Netflix แน่นอนสองสองสองชิ้นแล้วแล้วก็ต้นช่วงประมาณปีหน้าเนี่ยได้เห็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องแน่นอน
อืม
แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนผมก็เปิดกล้องอีกเรื่องแล้วครับผมก็เปิดกล้องหนังอีกเรื่องแล้ว
แต่ตอนนี้คนเห็นในโซเชียลเขาเกลียดเรารู้สึก
เขาก็อาจจะไม่ได้เกลียดแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีเอ็นดูผมโดยการพิมพ์แบบ
อ๋อ
อ๋อ
นั้นออกมา เขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เห็นหน้าพี่บอยบ่อยจัง
อ่า
เออ
ไม่ค่อยอยากจะคิดถึงพี่บอยแล้ว
เออ
แต่ความจริงคำพูดคือผมเห็นแล้ว
ใช่ไหม
เขาอาจจะแบบรำคาญผม
เออ
เออ
แต่ไม่คือเอาจริงๆแล้วผมเห็นผมเห็นเรื่อยๆแหละแต่คือผมก็พอเข้าใจในมุมที่ว่าเขาก็ ไม่ได้จริงจังหรอกเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็เร็วอ่ะเวลาอะไรที่มันเป็น่มีมเขาก็จะพิมพ์ตามว่าเฮ้ยเบื่อหน้าไอ้บอยว่ะแบบโผล่มาทุกห้านาทีห้าวิเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมยังเบื่อหน้าตัวเองเลย
ใช อ่าใช่
อ่า
เพราะผมก็เห็นเหมือนกันผมก็ไม่รอดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากจะบอกว่ามันมันก็เป็นงานที่ผมรับมางานผมมันจบไปแล้วทีนี้มันคือในส่วนของเขาแล้วว่าเขาจะซื้อสื่อยิง ad แค่ไหนแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขายิง ad หนักจริงๆแล้วแล้วแล้วก็ได้ผลนะคือเพราะว่าบางคนก็เห็นจนบอกว่าอ่ะ กูรำคาญกูโหลดเลยก็ได้
มีอะไรไหมคนไหนที่เขายังรำคาญอยู่ที่เขายังแบบว่า
คุณจะรำคาญผมไม่เป็นไรขอแค่คุณโหลดแค่นั้นก็โอเคแล้ว
อยู่ได้อยู่เป็นอยู่ต่อ
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้า
ต้องยกให้บอยปกรณ์
ก็เข้าร่วมเออ
ร่วม ลองโหลดแล้วคุณจะติดใจ แต่มันสนุกจริงๆ อันนี้พูดจริง มันสนุกจริง
เออรอบที่แล้วก็พูดอย่างนี้แหละ
ๆมันสนุกจริงๆ
เออ
พี่บอยเอาเรื่องนั้นหรือเปล่าเรื่องเรื่องที่
ขออนุญาตตอนนี้อารมณ์นิดนึงกับเหตุการณ์รถบัสเพลิงไหม้
มันไหม้
อ๋อครับผม
ตามข่าวไหมครับพี่บอย
ก็เห็นแล้วผมว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ได้ได้รับทราบนะครับแล้วก็ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจอ่ะเห็นแล้วก็แบบหดหู่ใจอ่ะน่าสงสาร
อย่างใน
ก่อนหน้านี้เวลาเวลาวันใหม่ของอนุญาตไปทัศนศึกษาหรือว่าอะไรเงี้ยเรามีความกังวลอะไรอย่างนี้
เป็นอยู่แล้วผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็เป็นผมก็เป็นคนนึงคือตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าทัศนศึกษาเขามีตั้งแต่เด็กปหนึ่ง ไปใกล้ๆแล้วก็เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆต้องนั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวทุกอย่างแหละในในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ยครับว่า เพราะว่าพอเด็กห่างตาเราอ่ะใช่ไหมเราก็กลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วจะเป็นยังไงไปเดินเที่ยวตรงนั้นจะตกน้ำไหมจะอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า จะพูดยังไงดีครับมันก็ มันก็คือสิ่งที่มันหมายถึงเรื่องทัศนศึกษานะมันมันก็มีมา
อ่า
มันก็เป็นรูทีนปกติของของ ของโรงเรียนทุกโรงเรียนอยู่แล้วที่จะต้องมีการออกไปศึกษานอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทางโรงเรียนก็ดูแลนักเรียนดีเต็มที่อยู่แล้วเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่เขาไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งที่มันเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ดีขึ้นมาอยู่แล้วครับเออตรงนี้เพราะนั้นเราก็ต้องมีความวางใจตรงทางโรงเรียนแต่ทีนี้ในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างอย่างเคสนี้เลยอ่ะ ผมก็เชื่อว่าทางโรงเรียนอ่ะแล้วก็คุณครูก็ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ที่สุดแต่ผมว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันก็ต้องต้องลงไปที่ อ่ะอย่างเคสเนี้ยมันเกิดจากรถใช่ไหมครับ ทำไมถึงปล่อยให้รถที่มีอายุห้าสิบกว่าปียังออกมาวิ่งอยู่ทำไมยังไม่ปลดระวาง ทำไมแบบอันนี้มันเป็นเรื่องของถ้าถามผมนะมันเป็นเรื่องของ จิตสำนึกของผู้ประกอบการ นะครับว่าแบบ เอ่อคนที่ทำงานอาชีพบริการจะต้องตรวจสอบสิ่งที่คุณจะนำไปให้คนใช้บริการอยู่เสมอไม่ว่าสินค้านั้นมันจะคืออะไร อาหารการบริการอะไรต่างๆครั้งนี้มันคือรถแล้วทำไมคุณถึงยังปล่อยให้รถอายุเท่านี้ที่มันไม่ควรจะเอามาใช้งานแล้วอ่ะต่อให้มันยังวิ่งได้ซ่อมได้ก็ตาม แล้วแล้ว ผมว่าในในเมืองไทยอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วพอเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งเอ่อรถบรรทุกทำตู้คอนเทนเนอร์ล้มลงมา ทับรถคันอื่นอย่างเงี้ยก็มีการรณรงค์กันว่าให้ล็อกตู้ ก็มีการรณรงค์กันอยู่พักนึงถามว่าทุกวันนี้ขับไปเห็นรถตู้คอนเทนเนอร์มีคันไหนล็อกบ้างไม่มีอ่ะ มันเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าการรณรงค์อะไรพวกนี้มันหรือว่าการเข้มงวดอะไรพวกนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันตลอดแล้วก็ต่อเนื่องกันไป อย่า
อย่างตัวของ
อย่าให้แบบไอ้ความเสี่ยงอันตรายที่ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่แล้วพอเกิดแล้วค่อยมาตระหนักถึงอย่าให้มันเกิดอย่างนี้เลยเหมือนกับมันใช้คำว่าวัวหายล้อมคอกเออ
ตัวพี่บอยเองมันข่าวนี้มันมีผลต่อการวางใจ แบบที่จะปล่อยน้อง
อ๋อ เออแน่นอนครับคือเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เป็นใครก็ต้องกลัวใช่ไหมแล้วเอาจริงๆเลยเนี่ยวันใหม่อ่ะ ก็มีคิวต้องไปทัศนศึกษาเร็วๆนี้เหมือนกัน เออมันผมว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยพอเจออย่างเงี้ยมันทุกคนสะเทือนใจหมดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอ่ะว่าเอ้ย ใช่ไหม
อืม
คือมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของคนเป็นผู้ปกครองอ่ะ ลูกหลานอยู่ไกลเราอ่ะอยู่อยู่ห่างสายตาเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็คงคงต้องคุย แบบมันมันคงต้องคุยกันมากขึ้น
แต่เหมือนมันมันมีการตกเถียงว่าควรมีหรือไม่ควรมีหรือว่าควรมีแค่ใกล้ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมมองว่าการการการเรียนการศึกษาในห้องเรียนก็สำคัญนอกสถานที่ก็สำคัญนะครับตัวตัวผู้คนที่อยู่ตรงนี้ผมว่าทุกคนก็เคยผ่านการศึกษามา เราก็เติบโตมาได้โดยที่ไม่เกิดอะไร เพราะฉะนั้นแล้วคือไอ้เรื่องเลิกยกเลิกหรือไม่ยกเลิกผมว่า ผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกันแต่ถ้าในมุมผมผมคิดว่าทำไม สิ่งสิ่งที่ควรจะโฟกัสมากกว่าคือไปโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ ไปดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆนักเรียนให้ดีที่สุดดีกว่าอะไรที่ต้องเอาไปที่เด็กๆต้องใช้อะไรที่ต้องใช้ที่เด็กไปเกี่ยวข้อง ตรวจสอบ เช็คสภาพให้ดีที่สุดตรงนี้ดีกว่า
อ่ะแล้วแล้วสรุปเมื่อกี้บอกว่าวันใหม่นี่คือให้ไปอยู่ไหมหรือว่ายังคิดดูก่อน
เออเดี๋ยวคงต้องไปคุยครับคงต้องไปคุยใช่แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทางโรงเรียนเขามีการ
ได้ไหม
take action อะไรยังไงบ้างนี้เรายังไม่ทราบ
อ่ะแล้วถ้าสมัยเด็กๆเราเนี่ยครับ
อืม
ชอบการไปทัศนศึกษาไม่ตื่นเต้นหรือยังไงไหม
หยิบไป
ก็ชอบอ่ะ
ขึ้นไป
เออ
พี่ชอบไหมใครใครใครก็
ชอบ
ไม่ต้อง
ชอบ
ชอบ
เข้าแถว
ไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรมันมันคือเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไง
มันมันจอย เออ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ พอไปอ่ะบางอย่างคือมันพูดยากนะครับคือ มันก็ พอเด็กเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาดูแลเต็มที่อยู่แล้วโรงเรียนดูแลเต็มที่อยู่แล้วแต่บางทีมันก็
เด็ก
เด็กอะเนาะ
เออ
เราเองเราไปทัศนศึกษาเรายังเคยเลยผมก็เคยไปทัศนศึกษาแล้วแบบ
เออ
กลับบ้านมาฟันบิ่นอย่างเงี้ย เคยเหมือนกัน
แล้วไฟมันทำอะไรอ่ะ
เอาฟันไปเจาะเก้าอี้ข้างหน้า
จริงเหรอ
ใช่ อ่ะ
เออ
มองเป็นเรื่องตลกแต่มันก็ตลก
เออ
ก็คือผมอ่ะอันนี้ผมยังจำได้ทุกวันนี้เลยนะตอนนั้นอ่ะประมาณปสองหรือปสามก็ไม่รู้ก็คือไปฟาร์มจระเข้สวนสามพรานอ่ะแค่พวกเรียนต้องไปถูกไหม
อ่า
เสร็จแล้วมันมีโชว์ช้างเสร็จแล้วเออคนที่อยู่บนเวทีเขาก็บิ้วใหญ่เลยบอกว่าอ้าวทุกคนส่งเสียงหน่อยอย่างเงี้ยเราก็
เต็มที่
เต็มที่เราเป็นพวกสายเต็มที่แล้วก็อ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทีนี้จะเริ่มโชว์ช้างแล้วเขาก็บิ้วอีกอ้าวทุกคนส่งเสียงขอดังๆเราก็แบบตะโกนอย่างเงี้ยเราต้องตะโกนแล้วก้มหน้าด้วยแล้วก็ตะโกนอ้า
งับ
ปังไปเฉาะแบบไอ้
มันนะก็
ไอ้ที่พิง
นักพนักพิง
นักนักพิงข้างหน้าที่เป็นเหล็กอ่ะ ฟันเบี้ยวเลยฟันฟันแตกครับ
เออ ซึ่งไม่ใช่ความผิดของครูและไม่ใช่ความผิดสถานที่ความผิดของ
ผมเอง
อ่า
ใช่พอกลับบ้านไปก็
แม่แม่ว่าไง
แม่ก็พูดออกมาหนึ่งคำ
ว่า
ปีหน้ามึงไม่ต้องไป
โถดูว่าเป็นห่วงลูก
ไม่ใช่ความผิดโรงเรียน
แค่นั้นเออไม่สนใจด้วยว่าฟันจะเป็นยังไง
ยังไง ได้
ปีหน้าไม่ต้องไป ก็อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองด้วยที่จะต้องกำชับเด็ก ลูกของตัวเองว่าต้องดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางโรงเรียนเขาดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปก็คือส่วนของอะไรก็ตามที่จะต้องไปเกี่ยวกับเด็กเด็กต้องใช้อ่ะต้องต้องดูแลโดยเฉพาะเป็นเด็กเนาะเด็กยิ่งเด็กเล็กอ่ะก็ต้องแบบว่าดูแลตรวจสอบให้เต็มที่ว่าของมันปลอดภัยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย ครับเรื่องครับผมอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความจริงก็อยากจะแบบขอถ้าขอพูดก็ขอพูดไปในฐานะเราเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการเนาะ คือต้องมีจิตสำนึกจริงๆอ่ะคืออะไรก็ตามที่แบบมันทิ้งได้มันก็ต้องทิ้งแล้วไม่ใช่มาเห็นแต่ในส่วนของตัวเอง
โอเค
อ่า
โหลดยังโหลดยัง
ไม่เอาไม่ไม่โหลดต้องเติมเกมไอ้อย่างเงี้ยคุณ
มันสนุกมันสนุก
เอาแกต้องพูดความจริงกับบอยปกรณ์
ไม่ต้องเติมเกม ไม่ต้องเติมเกม คุณยังเป็นหุ้นเอาก่อนเอาก่อน คุณบอยตรงนี้หนึ่งสอง
พี่บอกว่านี่ครับหนึ่ง
แล้วตั้งเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรครับคุณโก้
อ่ะอีกรอบอีกรูปนึง
หนึ่งสองสามครับ
อ่ะบอย โอเค
อ่ะเข้าหนึ่งนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่ว่าจ๋าต้องนี้นะ
เงินหนึ่งบาท
โหลดยังฮะโหลดยังฮะ
โหลดยัง
หนึ่งสองขอบคุณครับ
อ่ะคุณบอยตรงกลางก่อน
เออ ผมกินโกเบสเต็กเฮาส์คุณยังเป็นหุ้นอยู่ปะ
ผมเป็นดิคุณไม่เห็นรูปผมเหรอ
ผม ผมผมยังกินตลอดอยู่นะผมถ่ายรูปกับคุณแล้วลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
จริงป่ะสาขาไหน เอ้ยคุณจะไปคุณพิมพ์หาผมนี่ เดี๋ยวบัตรบัตรสมาชิกให้เลย
ผมมีอยู่แล้วสมาชิกอะ
อ้าวก็ลดแล้วดิ
เขาก็ลดอีกไงก็แบบ
แล้วมึงจะเอาอะไรอีก
ถ่ายรูปอีกไงก็ลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์
เอาของฟรีไปเลยเหรอก็ได้
เพื่อนบอย
ใช่ใครๆก็ถ่ายรูปอุปกรณ์ได้มี
คุณกินสาขาไหนบ่อย
บางนา
อ๋อไม่กับบางนา
ไปกับบางนาไปกับไปกับเมียกินตลอดนี่
เฮ้ยเมียคนไหนเมียคนไหนนะ
ได้ เมียคนไหน
กินร้านไม่กินกินร้านไหนกินร้านไหนก่อน
ไปหาไอ้โกเบได้กินประจำจริง
ต่อไปตาใครฮะพี่โก้
เพราะเขาได้เขากินได้
ครับ
ไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เพราะเขาเขามีเซตชากับสลัดให้ฟรีไปกินกันเถอะ